โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีคนล่าสุดของสหรัฐอเมริกาล่าสุดก็เหมือนกับมีการหยุดแช่แข็งเรื่องของ เงินที่จะช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมทั่วโลกซึ่งมันมากระทบกับเรื่องของแคมป์ผู้อพยพ 8-9 แคมป์ที่อยู่ติดกับชายแดนของประเทศพม่าท่านทูตมองประเด็นนี้ยังไงครับแล้วก็ประเทศไทยจะต้องรับมือกับสถานการณ์เช่นนี้อย่างไร
มีสองประเด็น
ครับ
ที่เราต้องเข้าใจประธานาธิบดีทรัมป์
อืม
อันที่หนึ่ง เขามุ่งมั่นที่จะปฏิรูป
อืม
ระบบราชการของสหรัฐอเมริกา
ครับ
นะฮะอันนี้เป็นอันที่หนึ่งและในการปฏิรูปแน่นอนเขาต้องดูว่าหน่วยงานไหนมันยัง เหมาะสมใช้การได้หรือไม่เพราะมันไปเกี่ยวกับ
อืม
การใช้งบประมาณเพราะฉะนั้นจะมีการปฏิรูประบบราชการควบคู่ไปกับการปฏิรูป
อืม
การใช้งบประมาณอันนั้นเป็นประเด็นที่หนึ่ง
อืม
อันที่สอง
ครับ
เขาก็มีลักษณะของการเป็นนักธุรกิจมาก่อนคือเจรจาต่อรองยื่นหมูยื่นแมว
อืม ครับ
เขาก็จะต้องมาถามว่าอเมริกาเนี่ยมีงบประมาณ
อืม
มากที่สุดในโลก ที่จะไปช่วยเหลือต่างประเทศ
อืม
ทั้งทางด้านการพัฒนาเกษตรพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานพัฒนาเรื่องการสาธารณสุข
อืม อืม
พัฒนาเรื่องอะไรความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรม
อืม
เขาก็อยากจะมาทบทวนซะก่อนว่าณวันนี้เนี่ยเงินช่วยเหลือของเขา
อืม
มันไปอยู่ที่ไหนอย่างไรบ้าง
ครับ
ทั้งที่เขาให้โดยตรงกับประเทศนั้นๆ
อืม
หรือที่เขาไปให้ผ่าน องค์กรหนึ่งใดของสหประชาชาติหรือไปให้ผ่านกับองค์กรที่ไม่ใช่รัฐ
ครับ อืม
ที่ NGO แล้วก็ให้หน่วยงานเหล่านี้ไปช่วยเหลือประชาชนพลเมือง ทั่วโลก
อืม
นะฮะเขาบอกขอทบทวนดูซิว่ามันได้ประโยชน์หรือไม่แล้วก็ประเทศผู้รับเนี่ย
อืม
หลังจะได้รับความช่วยเหลือจากอเมริกามาจำนวนหนึ่งแล้วเนี่ย ตอบสนองอเมริกาอะไรได้บ้าง
อืม
เช่นปรับดุลการค้า ได้หรือไม่
อืม
นะครับแล้วก็ มีท่าทีอย่างไรต่อประเด็นปัญหาระหว่างประเทศที่มันไปกระทบกับ
อืม
ผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกา
อืม
หรือเปล่า
อืม
แล้วเขาไม่ได้บอกเขาตัดขาดทันทีเขาเพียงแต่ว่าเขาจะแช่แข็งไว้สัก3
อืม
เดือน6 เดือน
ก็3 เดือนนะฮะ 90 วันมันก็นานนะท่านทูต
ฮะ3 เดือนฮะ นั่นก็ไม่เป็นไรนะฮะไอ้อันนี้มันไม่ใช่เงินของเราเราต้องรับสภาพไอ้อันนี้
ไม่แต่เราเคยรับเงินตรงนั้นมาไง
ไม่แล้วบางส่วนน้อยมากเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราพ้นสภาพของการเป็นผู้รับความช่วยเหลือจากต่างประเทศไปแล้ว
อืม
ความช่วยเหลือต่างประเทศส่วนใหญ่ของอเมริกาของญี่ปุ่นเนี่ยมันไปที่แอฟริกาไปที่ชมพูทวีป
อืม อืม อืม
ไปที่หมู่เกาะแปซิฟิกที่มันประเทศเหล่านี้เขายากจนกว่าเรา
แต่จำนวนผู้อพยพในบ้านเรามันก็เยอะ
เดี๋ยวอีกนิดหนึ่งก่อนที่จะมาถึงผู้อพยพนะฮะเพียงว่าโดยทั่วๆไปเราไม่ได้เป็นผู้รับความช่วยเหลือมากมายจากสหรัฐอเมริกามันไม่ได้กระทบถึงอะไรถึงขนาดนั้นนะเราสามารถจะช่วยตัวเองได้นั่นประเด็นที่หนึ่งส่วนการช่วยเหลือผู้อพยพ
ครับ อืมอืมอืม อืม อืม
นะซึ่งตอนนี้ที่อยู่ในแคมป์เนี่ย
ครับ
ค่ายเนี่ยมี9แคมป์ด้วยกัน
อืม
จำนวนประมาณ 90,000 คน
ครับ
นะครับอันนี้เนี่ยนอกจากสหรัฐอเมริกามาลงขันแล้วมันก็มีญี่ปุ่น
อืม
มีแคนาดา
ครับ
นะฮะมีอังกฤษ
อืม
แล้วก็มีประเทศสมาชิกของสหภาพยุโรปหรือสหภาพยุโรป
ครับ
เพราะฉะนั้นเงินที่ใช้ในการดูแลคน 90,000 คนที่9ค่ายผู้อพยพเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่เงินของ
สหรัฐเพียวๆ
อเมริกาแต่คนเดียว
อืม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 
นะฮะนอกจากนั้นแล้วเนี่ย ทางองค์กรสหประชาชาติโดยเฉพาะสำนักงานผู้ลี้ภัย
ครับ
ก็จะมีงบส่วนกลางที่มาสมทบด้วย
อืมอืม
นะครับแล้วก็งบที่จะใช้จนถึง ปีนี้ไปถึงปีหน้าเนี่ยเข้าใจว่ามันได้มีการอนุมัติไปแล้วเงินไม่ได้อยู่ที่วอชิงตันแล้ว
ครับ อืม อืม
แล้วมันก็จะมีเงินจากอีกประเทศอื่นๆเพราะฉะนั้นการดูแลผู้อพยพ9ค่ายเนี่ย
ครับ อืม
คิดว่าไม่น่าจะมีประเด็นปัญหา
ครับ
มันยังว่าไปได้ นะครับ ไปอีกอย่างน้อยก็1ปีสบายๆนะฮะอันนี้ผมพูดได้เพราะว่าผมเคยเป็น
อืม อืม
อะไรกรรมการบริหารของกลุ่มค่ายผู้อพยพอันนี้ด้วยร่วมกับฝรั่งมังค่า
ครับ อืมอืม อืมอืม
ทั้งหลาย นะครับไอ้อันนี้นะครับนอกจากนั้นแล้วเราก็ต้องมาดูอีกประเด็นหนึ่งด้วยว่าแล้วในการดำเนินการของเราเนี่ย
อืม
นะครับ มัน ช่วยเสริมสร้าง หน้าตาผลประโยชน์ของอเมริกาหรือไม่
อืม
นะฮะ อันนี้เราก็ต้องไปดูด้วย
คือเตรียมเจรจาแล้วล่ะต้องเตรียมข้อมูลแล้วอืมอืมอืม
เพราะว่า คู่ขนานกันไปนั้น อย่างน้อยทางรัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่ของอเมริกาเขาก็ได้ออกมาแสดงความไม่พอใจ
อืม ครับ
ถ้าเราจะส่ง
อุยกูร์
ผู้อุยกูร์กลับไปที่เมืองจีนเพราะฉะนั้นถ้าเราจะ
อืมอืม
เสริมสมานไมตรีกับสหรัฐเราก็ต้องไม่ส่งอุยกูร์กลับไปให้
อืมอืมอืมมันมีประเด็นที่เราจะเจรจาได้แล้วล่ะณเวลานี้ทางอเมริกาก็เหมือนกับอ้าปากที่จะคุยกับเราแล้วล่ะ
จีนคอมมิวนิสต์ มันก็ต่อรองกันนิดหน่อย ก็ได้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะแม่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นอเมริกาเขาเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่สำคัญ
อ่าอ่าอ่า อืม อืม
เราเป็นประเทศประชาธิปไตย
ครับ
เราเป็นสมาชิก
อืม
คณะมนตรีสหประชาชาติว่าด้วยสิทธิมนุษยชนที่นครเจนีวา
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่ทำ
อืม
อะไรที่มันสวนทางกับประเพณีปฏิบัติ
อืม อืม
และกติกามนุษยธรรมระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นรัฐบาลแพทองธารจะต้องไม่ส่งชาวอูกู
อืม
50-60 คนเนี่ย
อืม
ที่ถูกคุมขังมาเป็นเวลา10 ปีแล้วเนี่ยกลับไปให้จีน
อืม
และต้องไม่เชื่อ คำพูดของฝ่ายจีนคอมมิวนิสต์ว่าพวกนี้เป็นผู้ก่อการร้ายไม่ใช่
อืม อืมอืมอืม
เขาต้องการสิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนาอิสลาม
ครับ ครับ
เขาอยากจะมีสิทธิเสรีภาพทางการเมืองทางสังคมเลยแต่เขาถูกพรรคคอมมิวนิสต์จีน
อืม
กดขี่เขาถึงได้หนีออกมาแล้วในเมื่อเขาหนีออกมาแทนที่จีน
อืม หนีมาอืม
จะแก้ไข
อืม
สิทธิเสรีภาพจริงก็บอกพวกนี้เป็นผู้ก่อการร้ายแล้วก็มาเป่าหู
อืมอืม อืม
ทางการของไทยว่าให้เชื่อว่าพวกนี้เป็นผู้ก่อการร้ายสำหรับผมพวกนี้เป็นผู้ที่ใฝ่หา
ครับ อืม
สิทธิเสรีภาพ
ครับ
เราก็ต้องช่วยดูแลเขา
อืม
แล้วก็แทนที่จะส่งเขากลับไปที่จีน
อืม
นะฮะประเทศเตอร์กีที่นับถือศาสนาอิสลามด้วยกันเขาก็พร้อมที่จะรับคนเหล่านี้ไป
อืม อืม ครับ
และที่มันสำคัญคือในช่วงต้นๆของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นั้นเราส่งกลับไปประมาณ90
อืม
คน
อืม
ณวันนี้เรายังไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไร
อืม
แล้วก็เป็นที่แน่นอนอย่างไม่ต้องพิสูจน์ว่าก็คงอยู่ในที่คุมขัง
อืม อืม
อาจจะถูกประหารชีวิตไปบ้างก็ได้อันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลแพทองธารรัฐสภาไทยพรรคการเมืองไทยและข้าราชการทั้งหลายต้องตระหนักว่าเราจะไปร่วมสังฆกรรมในสิ่งที่โหดร้าย
ครับ อืม อืม
กับรัฐบาลจีนคอมมิวนิสต์ไม่ได้
โอเคกลับมาที่เรื่องของการ freeze แช่แข็งเรื่องของเงินในการอุดหนุนเรื่องมนุษยธรรมทั่วโลกของทรัมป์ที่หยุดซึ่งท่านทูตบอกมาแล้วว่าไม่กระทบมันมีเงินส่วนอื่นเข้ามา cover คอยช่วยเหลือเรื่องของแคมป์ต่างๆ8-9แคมป์ที่อยู่ริมชายแดนไทยพม่าอยู่แต่ประเด็นที่เราจะต้องมานั่งคิดก็คือว่า ทางทรัมป์เนี่ยเหมือนการเปิดข้อเสนอ offer มาแล้วเราอาจจะต้องเตรียมข้อมูลในการเข้าไปเจรจาต่อรองซึ่งนอกเหนือจากเรื่องของเงินด้านมนุษยธรรมแล้วเนี่ยอาจจะต้องรวมไปถึงเรื่องของ ภาษีเข้าภาษีออกการเจรจาทางการค้าต่างๆซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาหลังจากนี้อีก ทางฝากฝั่งรัฐบาลไทยเนี่ยจำเป็นต้องเตรียมตัวในแง่มุมไหนอย่างไรครับท่านทูต
ผมคิดว่าถ้าผมเป็นรัฐบาลแพทองธาร
อืม
หรือเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศผมจะทวงสหรัฐอเมริกา
อืม
เพราะเขาได้ประกาศออกมาแน่ชัดว่าเขาจะเอาผู้อพยพใน 9ค่ายเนี่ยประมาณ
อืม
20,000 กว่าคนไปตั้ง ถิ่นฐานที่สหรัฐอเมริกา
ครับ
งานนี้ยังค้างอยู่
ว่าแต่เขาก็กั้นคนเข้าอยู่นะ
ไม่เป็นไรฮะแต่ว่านี่มันเป็นข้อตกลงที่เขาได้ประกาศมาแล้ว
อ่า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 
นะเขาก็ต้องทำตามสิ่งที่เขาได้พูดส่วนประธานาธิบดีทำจะมาที่หลัง
เออเออ
มันก็อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ต้องเจรจากัน
อ่า อ่าอ่าอ่า
บอกว่าเอาครูยูจะตัดความช่วยเหลือไปที่ค่ายอพยพในส่วนของยู
อ่า อ่า
5% หรือ 10% ไม่เป็นไร
อ่าอ่า
แต่ที่ยูได้ให้คำมั่นสัญญามาหลายรัฐบาลหลายประธานาธิบดีนี่ยูจะเอาไป
อ่า
20,000 คนเนี่ยเอาว่ายังไง
อ่า อ่า
ก็ต้องเจรจาสิครับอันนี้ก็ฝีมือของรัฐบาลแพทองธารเอาเป็นอย่างนี้ซะก่อนนะครับเอาในขณะเดียวกันเรื่องค่ายผู้อพยพ 90,000 คนเนี่ยเขาไม่มีทางที่จะกลับไปที่ประเทศพม่าได้เพราะสงครามกลางเมือง
อ่า อ่า ครับ
นะนอกจากนั้นแล้วส่วนใหญ่นี่เขาเกิดในค่าย
อืมอืม
เขาไม่มีรกราก
อืมอืมก็คือเขาเป็นพลเมือง
เดิมอยู่เลย ในขณะเดียวกันประเทศไทยต้อง
ชายแดนแล้วล่ะ
ในขณะเดียวกัน
อืม
สังคมไทยต้องการแรงงานมากมาย
อ่าอืม
ก็แปลงสภาพ 90,000 คนให้มาเป็น
คน
แรงงานต่างได้ออกใบอนุญาตให้เป็นเรื่องเป็นราว
อืมอืม
แล้วก็บังคับให้เขาเรียนภาษาไทย
อืม
ใช่ไหมฮะบังคับให้เขาเรียนภาษาไทยแล้วก็มีการจัดหางานทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเพราะเราต้องการแรงงานมากมายมหาศาลเราขาด
อืม อืม
ใช่ไหมฮะในเรื่องนี้โดยเฉพาะในกิจการงานที่มันไม่ต้องใช้ฝีมือมาก
ครับ
ไอ้นี้เราก็ทำซักก็ได้ปัญหาผู้อพยพมันก็หมดไปทันที
อืม อืมอืม
เมื่อเราประกาศว่าเราจะเอา 90,000 คนเนี่ยมาเป็นแรงงานต่างด้าวแล้วเมื่อเขาอยู่เกิดที่นี่อะไรพวกนี้ไปอีกสัก
อืม อืม
2-3 ปีเราก็ให้ สิทธิพลเมืองกับเขาได้
อืม
ไม่ได้มีเรื่องยากลำบากอะไร
คือประเด็นนี้เราเคยคุยกันท่านทูตเคยไปคุยในสภาด้วยถูกไหมฮะเรื่องของการ
ผมก็พูดมาหลายแห่งแต่ว่าทางฝ่าย พรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลก็ไม่ค่อยฟัง
อืม ไม่มันก็มีบางส่วนก็บอกว่าเอ้าจะเอาคนมาแย่งงานคนไทยทำไม
ไม่ไอ้นี่มันพูดลอยๆก็มีคนเขมรพม่าคนเวียดนาม
อืม อืม
คนลาวทำงานอยู่ที่ประเทศไทย 7-8 ล้านคน
อืม
แล้วจะเพิ่มอีกแค่นี้
อืม 90,000
แล้วจะมาพูดว่ามาแย่งมันแย่งจริงหรือเปล่านี่เป็นการพูดโดยที่ไม่
80,000 อืม อืม
มีข้อเท็จจริงเพราะเราต้องการแรงงาน
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะเพราะว่าอัตราการเกิดของเรามัน
อืม
ต่ำ
อืม
คนทำงานเรามันน้อยลง
อืม
งานมันก็มากหลากหลายขึ้นแล้วก็คนไทยส่วนใหญ่ก็จะมีฝีมือกับคนต่างด้าวก็จะไปทำงานที่มันดีกว่าแต่งานบางหลายๆอย่างที่มันไม่ต้องใช้แรงงานไอ้ฝีมือมากนะฮะก็ไปกรรมกรเขาก็ไปทำได้
อืม อืม อืมอืม ครับ กรรมกรอะงานอ่า อืม อืม
มันก็ อะไรฮะเกื้อกูลซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นการจะออกมาเข้ามาแย่งงานทำเนี่ยผมคิดว่าเป็นการพูด
ครับ อืม
ลักษณะของชาตินิยม
อืม
แล้วก็ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงและที่มันสำคัญก็คือว่ากระทรวงแรงงาน
อาชญากรรม อืม
ต้องรู้ประเด็นปัญหาเหล่านี้ทั้งหมดสำนักงานสถิติแห่งชาติก็ต้องรู้
อืม อืม อืม
ว่ามันตัวเลขจริงๆมันอยู่ที่ไหน
อืม
สภาพัฒนาก็ต้องรู้ว่าการที่จะเพิ่ม
อืม
อะไรฮะไอ้ workforce
อืม
พลังแรงงานมันอยู่ที่ไหนอย่างไรก็เอาสถิติมาพูดกันสิว่า
อืม อืม อืม
มันขาดจริงไม่จริง
อืมขาดจุดไหนอืมอืม
แล้วมาแย่งจริงหรือไม่อะไรตรงไหน ใช่ไหมฮะมาพูดลอยๆเพื่อจะหาเสียงทางการเมืองแล้วก็สร้างไอ้ลัทธิคลั่งชาตินิยมมาผมว่าอันนี้ไม่ถูกต้อง
อืม คือหา workforce ได้แล้วข้อมูลต่างๆ คือตกลงร่วมแล้วจะทำ workforce การเส้นทางนี้จะเอา7-8 หมื่นคนเนี่ยเอามาแปลเป็นแรงงานเพื่อทำงานในส่วนที่คนไทยไม่ทำกันแล้ว แล้วการป้องกันด้านอาชญากรรมนะครับท่านทูตหลายคนก็บ่นก็กังวลกันเรื่องนี้
อันนี้ ไม่คือทำไมต้องไปโทษแค่ อาชญากรรมต่างชาตินะฮะ
อืม
มันก็อาชญากรรมไทยก็เยอะ
อืม
มันก็อยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะฮะสิ่งแรกที่ต้องทำคือต้องไม่ให้ตำรวจเป็นโจรเสียเอง
อืม อ่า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 
นะต้องไม่ให้ตำรวจคอร์รัปชัน
อ่า
เพราะว่ามันก็มีข่าวหนาหู
ครับ
ว่าการเข้ามาอยู่ของโจรจีนสีเทาเนี่ย
อืม
ได้รับความร่วมมืออย่างแข็งขันจากหน่วยราชการไทย
ครับ
อันนี้ต้องแก้ตรงนี้ต้องแก้ภายในซะก่อน
อืม
โดยท่านผู้บัญชาการอะไรสำนักงานตำรวจแห่งชาติและท่านประธานคณะกรรมการตำรวจคือตัวนายกรัฐมนตรี
ครับ อืม อืม
แล้วบรรดากรรมาธิการที่เกี่ยวข้อง
อืม
คือปฏิรูปสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างจริงจัง
ครับ
นะฮะไม่ใช่เพิ่มอัตราขยายหน่วยงานไม่ใช่ เพิ่มวินัยความซื่อสัตย์สุจริตในการทำงาน เสียก่อนในนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ
อืม ครับ
และเมื่อปฏิรูปข้างในได้เนี่ย มันก็จะนำไปสู่การป้องกันอาชญากรรมได้
อืม
ทั้งโจรไทยแล้วก็โจรจีนโจร
อืม
ขมงเขมรอะไรต่างๆนานาเหล่านี้
อืม อืม
เอากันจริงๆสิครับ
คือผลกระทบจากทางฝากฝั่งของอเมริกาเรื่องของเงินมนุษยธรรมเนี่ยไม่น่าถ้าเราวางแผนดีๆรัฐบาลวางแผนดีเนี่ยไม่น่าส่งผล
คือไม่ใช่ฮะเรื่องมนุษยธรรมผมคิดว่าไม่ต้องการเชิญคุณพ่อฝรั่งมาบอกเรา
อืม
เราด้วยตัวของเราเองเนี่ย
อืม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 
เราก็ต้อง ปรับปรุงตัวเองให้มีมนุษยธรรม
ครับ อืม
นะเราภูมิใจในการเป็นสังคมที่มีศาสนา
อืม
6ศาสนาใช่ไหมครับอันนี้เนี่ย
อืมอืม รวมกันอยู่กันได้
อยู่กันมาได้ใช่ไหมครับแล้วเรามีความอบอ้อมอารีในสังคม
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องให้ฝรั่งมาบอกไม่ต้องให้สหประชาชาติมาบอกเราบอกตัวเราเองแล้วเราก็ปฏิบัติตามนั้น
อืม อืม ครับ
ที่มันสำคัญคือเราต้องร่วมกันมิให้มีนักการเมืองและข้าราชการทหารตำรวจที่ทุจริต
อืม
ทำหน้าที่ที่เลวร้ายต่อไป
อืม